ทองคำทะยานแตะระดับเหนือ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์อีกครั้ง กระแสการเก็งกำไรก่อนการประชุมสำคัญของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด กลายเป็นแรงผลักดันหลักให้ราคาทองคำพุ่งทะยานในวันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม นักลงทุนทั่วโลกต่างจับตาทุกถ้อยคำของเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดว่าจะส่งสัญญาณใดต่อทิศทางนโยบายการเงินในระยะต่อไป โดยเฉพาะเรื่องการยุติมาตรการดูดซับสภาพคล่อง คิว ที ที่ยังคงเป็นประเด็นร้อนในตลาดขณะนี้ แต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือ ตลาดคาดการณ์กันอย่างกว้างขวางว่าเฟดอาจปรับลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือในช่วง สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่เริ่มชะลอตัวขณะที่ Goldman Sachs มองว่าเฟดมีแนวโน้มจะคงท่าทีผ่อนคลายต่อไปเพื่อประคองตลาดแรงงาน และสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะกลาง หากนโยบายนี้ต่อเนื่องไปถึงปีหน้าก็อาจช่วยให้เศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวได้ชัดเจนขึ้นหลังแรงกดดันจากภาษีและสงครามการค้าระหว่างประเทศเริ่มคลี่คลาย ในอีกมุมหนึ่งธนาคารกลางญี่ปุ่น บี โอ เจ ยังคงรักษาอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำไว้ตามคาดเพื่อหนุนการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศ ส่วนธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี ภายใต้การนำของคริสติน ลากาดก็มีแนวโน้มตรึงอัตราดอกเบี้ยต่อแต่ก็เปิดทางพร้อมผ่อนคลายเพิ่มเติม หากเศรษฐกิจยูโรโซนมีสัญญาณอ่อนแรงลงนี่คือสัญญาณที่หลายฝ่ายเชื่อว่าจะมีผลต่อทิศทางของตลาดโลกโดยตรง และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด การเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีน เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เมื่อโดนัลด์ทรัมป์และสีจิ้นผิง เตรียมลงนามในกรอบข้อตกลงใหม่ เพื่อชะลอการขึ้นภาษีและผ่อนคลายข้อจำกัด ด้านการส่งออกแร่หายากความคืบหน้านี้ ช่วยเสริมความเชื่อมั่นของนักลงทุนทำให้แรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลดลงชั่วคราว แต่คำถามคือ นี่เป็นเพียงความสงบก่อนพายุหรือไม่ คำแนะนำเชิงกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนทองคำ หากราคายังยืนเหนือโซน สาม เก้า หนึ่ง ห้า สาม แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้มีโอกาสเสี่ยงเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นได้ หากราคาหลุดระดับ สามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ควร ตัดขาดทุน ทันทีเพื่อรอดูทิศทางใหม่ของตลาด สำหรับผู้ที่ถือสถานะซื้อหากราคาทองคำไม่สามารถทะลุแนวต้าน สี่ ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ควรทยอยขายทำกำไรบางส่วน แต่ถ้าราคาผ่านแนวต้านนี้ไปได้อย่างมั่นคง ก็อาจชะลอการขายออกเพื่อรอขายที่แนวต้านถัดไป บทวิเคราะห์นี้จัดทำโดย YLG Bullion International หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า แปด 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 กด หนึ่ง หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ อี จี บูลเลียน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช อี จี บูลเลียน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ชี้มือไปทางขวาแล้วคุณล่ะคิดว่าเฟดควรจะลดดอกเบี้ยต่อหรือควรหยุดไว้แค่นี้ ทองคำจะพุ่งต่อหรือถึงเวลาปรับฐานแล้ว แสดงความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย